ในยุคสมัยที่สงครามและภัยคุกคามรูปแบบใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลารถหุ้มเกราะลำเลียงกลายเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญของกองทัพทั่วโลกประเทศไทยเองก็เช่นกันและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชื่อของ panus R600 แปด เอ็กซ์ แปด ได้กลายเป็นที่จับตามองในฐานะรถหุ้มเกราะลำเลียงขนาดใหญ่ที่ออกแบบและสร้างโดยฝีมือคนไทยทั้งหมดถือเป็นความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จุดเริ่มต้นของ panus R600 บริษัท Panus Assembly ที่มีประสบการณ์ด้านการผลิตรถพ่วงและยานยนต์พิเศษได้ก้าวเข้าสู่แวดวงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างจริงจังเป้าหมายคือการสร้างรถหุ้มเกราะลำเลียงทหาร เอ พี ซี เอ็ม Personnel Carrier ที่สามารถตอบโจทย์ภูมิประเทศและการใช้งานของกองทัพไทยโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ แนวคิดการพัฒนา panus ต้องการออกแบบรถที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงมาตรฐานสากล แต่ยังคงความเหมาะสมกับงบประมาณและสภาพภูมิประเทศของไทยจึงเกิดโครงการ อาร์ หกศูนย์ศูนย์ แปด เอ็กซ์ แปด ขึ้นมาโดยเลข หกร้อย หมายถึงกำลังเครื่องยนต์กว่า หกร้อย แรงม้าและ แปด เอ็กซ์ แปด หมายถึงระบบขับเคลื่อนล้อทั้ง แปด ซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะการลุยทุกสภาพพื้นที่ทั้งถนนลาดยางดินโคลนหรือแม้กระทั่งทางน้ำ การออกแบบภายนอก รูปลักษณ์ของ อาร์ หกศูนย์ศูนย์ บึกบึนตามสไตล์รถหุ้มเกราะสมัยใหม่ตัวถังออกแบบทรงเหลี่ยมเพื่อเพิ่มการสะท้อนแรงระเบิดใต้ท้องรถและการป้องกันกระสุนตัวรถยาวกว่า เจ็ด เมตรน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ ตันแต่ยังคงความคล่องตัวสูงเนื่องจากใช้ระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเฉพาะ เกราะป้องกัน หนึ่งในจุดเด่นคือการป้องกันระดับสแตนสี่ห้าหกเก้าที่สามารถทนกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือ ไอ อี ดี ได้รถถูกออกแบบโดยใช้เหล็กเกรดพิเศษและวัสดุผสมซึ่งสามารถอัปเกรดเสริมเกราะเพิ่มเติมตามความต้องการของภารกิจได้ ขุมพลังและสมรรถนะ อาร์ หกศูนย์ศูนย์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หกร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้กว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและวิ่งต่อเนื่องได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตรสามารถข้ามสิ่งกีดขวางและปีนลาดชันสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังติดตั้งระบบลอยน้ำทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ในแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำท่วมขังได้อย่างมั่นใจ ความจุและภายใน ภายในรถออกแบบเพื่อบรรทุกกำลังพลได้ สิบสอง สิบสี่ นายรวมถึงพลขับและผู้บังคับการช่องทางขึ้นลงเป็นแบบประตูท้ายไฮดรอลิกเพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในสนามรบภายในติดตั้งเบาะกันแรงระเบิด Blast Resistant Seats ลดความเสี่ยงต่อกำลังพลในกรณีเกิดการโจมตีด้วยระเบิดแสวงเครื่อง อาวุธและระบบเสริม อาร์ หกศูนย์ศูนย์ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบเช่น ป้อมปืนกลควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร หรือแม้กระทั่งจรวดต่อสู้รถถังในอนาคต นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบสื่อสารดาวเทียมระบบตรวจจับอินฟราเรดและกล้องมองกลางคืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบสมัยใหม่ การทดสอบภาคสนาม ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ อาร์ หกศูนย์ศูนย์ ได้ผ่านการทดสอบในสนามจริงทั้งการลุยโคลนการขับข้ามน้ำการวิ่งระยะไกลและการยิงทดสอบอาวุธผลการทดสอบยืนยันว่ารถรุ่นนี้มีสมรรถนะเทียบเท่ารถหุ้มเกราะที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่มีต้นทุนต่ำกว่าและสามารถบำรุงรักษาได้ในประเทศ ความสำคัญต่อกองทัพไทย การมี อาร์ หกศูนย์ศูนย์ ถือเป็นก้าวกระโดดของกองทัพไทยเพราะไม่เพียงช่วยเสริมกำลังทางยุทโธปกรณ์แต่ยังสร้างความมั่นใจว่าประเทศสามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ด้วยตัวเองลดการพึ่งพาการนำเข้าและยังเป็นการปูทางไปสู่การพัฒนารถรบรุ่นใหม่ในอนาคต ศักยภาพ ระบบขับเคลื่อนล้อทั้งแปดซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะการลุยทุกสภาพพื้นที่ทั้งถนนลาดยางดินโคลนหรือแม้กระทั่งทางน้ำ การออกแบบภายนอก รูปลักษณ์ของ อาร์ หกศูนย์ศูนย์ บึกบึนตามสไตล์รถหุ้มเกราะสมัยใหม่ตัวถังออกแบบทรงเหลี่ยมเพื่อเพิ่มการสะท้อนแรงระเบิดใต้ท้องรถและการป้องกันกระสุนตัวรถยาวกว่า เจ็ด เมตรน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ ตันแต่ยังคงความคล่องตัวสูงเนื่องจากใช้ระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเฉพาะ เกราะป้องกัน หนึ่งในจุดเด่นคือการป้องกันระดับสถานะ สี่ห้าหกเก้า ที่สามารถทนกระสุนขนาด เจ็ด